เมื่อครูไม่ได้ให้วาด แต่ให้จุดไปทีละจุดจนเกิดภาพขึ้นมาคาบศิลปะวันนี้ครับเราใช้จุดในการสร้างภาพครับนักเรียนชอบภาพแนวไหนก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยครับจากนั้นก็ใช้หมึกซึมครับค่อยๆลงจุดไปทีละเม็ดครับ
ตอนแรกนักเรียนมองเหมือนง่ายนะครับแต่ปรากฏว่าเหมือนฝึกจิตอยู่ในวัดเลยครับระหว่างที่ทำครับนักเรียนก็ขอเพลงกันเรื่อยๆครับส่วนครูก็ทำหน้าที่ดีเจอยู่หน้าห้องครับงานในวันนี้นะครับไม่มีการลบไม่มีเส้นทับไม่มีการเร่งรีบครับใช้แค่ความตั้งใจกับความอดทนเท่านั้นครับและจุดค่อยๆสร้างเงาสร้างน้ำหนักสร้างอารมณ์และสุดท้ายก็กลายเป็นผลงานที่แม้ไม่มีสีแต่มีชีวิตครับโดเรมอนก็มาครับงานนี้ครับนี่คือโดเรมอนจากจุดครับตามมาด้วย
แต่
snowman ครับไม่รู้ว่ากี่จุดครับในนี้นกเกาะกิ่งไม้ก็มาครับโอ้โหครับจุดนับพันจุดครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับนักเรียนไม่ปล่อยผ่านเลยครับแม้แต่นกที่กำลังหาอะไรกินอยู่ในดอกบัวครับผีเสื้อกำลังบินมาตอมดอกบัวครับงานนี้นกไฟก็มาครับโอ้โหครับเป็นเพลิงออกจากนกเลยครับบางคนใช้เวลา1คาบบางคนใช้เวลา1สัปดาห์ในการทำส่งครับที่ทุกคนได้คือฝึกความนิ่งฝึกการสังเกตและได้ภูมิใจกับผลงานที่ใช้เวลาทำจริงครับโอ้ตัวนี้รายละเอียดเยอะจริงๆครับผมลืมถามนักเรียนด้วยว่ามันคือตัวอะไรครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่านักเรียนที่จุดเยอะที่สุดเขาจุดไปทั้งหมดกี่จุดครับ